สวัสดีครับ วันนี้นะก็มีคำถามนะครับทำไมชอบใช้ skin บ้านนี้มีคลิป บอกเรื่อง skin บ้านไหม ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยทำ คลิปเกี่ยวกับ ธีมบ้านหรือเปล่าเนาะบางคนก็เรียก skin เนาะเกมอื่นก็ส่วนใหญ่จะเรียก skin นะครับ ธีมบ้านนะครับ ก็เป็นรูปแบบของบ้านเรานะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับธีมบ้านหรือเปล่าแล้วก็ขี้เกียจไปหาด้วยไงเผื่อมันแบบซ่อนอยู่ในคลิปอะไร แต่ว่าถ้าเป็นคลิปของมันเลยอ่ะน่าจะไม่เคยทำนะครับผมก็เลยเอ้ย ทำเลยดีกว่านะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีมุกแล้วแต่จริงๆอ่ะมีคลิปLO นะเดี๋ยวจะทำนะครับเบื้องต้นแล้วก็ มีคลิปอีกนิดหน่อยนะครับก็มีแผนจะทำนะครับแต่ เนื่องด้วยเวลานะครับผมก็ทยอยทำคือไม่ค่อยได้เตรียมอะไรนะคือมีอารมณ์ปุ๊บ แล้วก็เวลาได้ ก็อัดเลยนะครับแล้วก็สดตรงนั้นเลยด้นสดตรงนั้นเลยแล้วก็ไปตัดต่อเอานะครับประมาณนี้ นะครับก็อยากให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นอาชีพหลักนะแค่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำไปงั้นอะ <laughs> จะเรียกไงไม่รู้อะผมไม่ได้ทำแบบเอาเป็น อาชีพนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มีสคริปต์มีอะไรนะครับผมจะทำในสไตล์ของผมนะครับมาเรื่องของธีมบ้านนะครับก็จากที่เพื่อนเราถามนะครับผม ขอแชร์ในความส่วนตัวความคิดส่วนตัวนะครับ ของธีมบ้านนะครับ ธีมบ้านเนี่ยโดยปกติเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับ ทำไมคนถึงนิยมใช้ธีมบ้านนะครับ ทุกหลังเนี่ย ไม่มีใครใช้ธีมบ้านเดิมมาเผื่อคนผู้เล่นใหม่เลย ไม่แน่ใจว่าจะแบบใหม่จ๋าเลยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอะไรคือธีมบ้านนะ ธีมบ้านผมให้ดูอย่างนี้ธีมเวลาคุณกดที่ศาลาว่าการนะครับให้คุณกดรูปเนี่ยรูปหอคอยเนี่ยครับกดเข้าไปเนี่ยคือธีมบ้านนะครับ คือธีมบ้านถ้าไม่ใช่ธีมบ้านมันจะเป็นรูปนี้นะครับนี่คือค่าเริ่มต้นนะครับมันจะไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาดูนี้อันนี้คือธีมบ้านนะครับธีมบ้านอะไรล่ะชื่อมันก็จะบอกอยู่นะครับเช่นนี้เพลงของผู้หว่านเมล็ดพืชนะครับ มันจะเป็นของทหารม้าเนาะซึ่งมันจะให้ค่าพลังพิเศษก็คือพลังโจมตีทหารม้าพลังชีวิต ของพลยิงเนี่ยจะลบ 5% มันจะแลกกันนะครับมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นของทหารม้าเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอื่นอันนี้เป็นของพลยิงนะครับพลังโจมตีพลยิงบวก 5% พลังชีวิตของทหารราบลบ 5% อันนี้เรามาดูของทหารราบบ้างพลังชีวิตของทหารราบบวก 5% พลังชีวิตของทหารม้าลบ 5% มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะไม่ได้อย่างเดียวมันจะได้อย่างเสียอย่าง นะครับ ซึ่งทำไมเขาถึงใช้ธีมบ้านกันนะครับทำไมไม่ใช้ แบบนี้ไปล่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนลบนะครับแล้วมันจะไม่บวกไม่ลบ เพราะว่าคนเล่นนะครับเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะเล่นสายใดสายหนึ่งนะครับเช่นม้าราบธนูนะครับยิ่งในช่วงต้นเกมเขาจะเล่นสายเดียวเช่นราบเนี่ย จะเป็นสาย free to play หรือสายเติมน้อยม้านะครับจะเป็นสายเติมนะครับ สายธนูเนี่ยจะเป็นสายแบบมั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับ ก็จะเล่นสายธนู ผมเรียกว่าสายมั่นใจในตัวเองแล้วกันนะครับ ถ้าคุณมั่นใจก็จัดไปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง เขาก็จะเอาธีมบ้านเนี่ยมาเสริมความแข็งแกร่งของสายที่เขาเลือกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมนะครับเวลาออกรบผมก็จะพิจารณาจาก ทหารซึ่งผมเป็นสายผสมเนาะผมเล่นอัสดงซึ่งคนส่วนใหญ่จะเป็นสายผสมอยู่แล้วนะครับในช่วงหลังๆจะไม่เดินแบบราบล้วนม้าล้วนธนูล้วนจะมีน้อยมากนะครับที่จะเดินล้วนๆเลย นะครับส่วนใหญ่จะผสมนะครับม้าราบธนูจะมีครบเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะอิงจากว่าคุณเดินทัพอะไรมากกว่ากันเช่น คุณอาจจะเดินราบ3ทัพธนู1ทัพม้า1ทัพอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ธีมบ้านที่เป็น ราบนะครับเพราะว่าเขาเดินราบ3ทัพไง ก็จะเอาธีมบ้านที่เป็นราบนะครับ สมมุติว่าเดินม้า3ทัพนะครับธนูทัพ1ราบทัพ1ก็จะเอาธีมบ้านที่เป็นม้า นี่พอเข้าใจ concept ไหมครับ เพราะว่าพอเราตีบวก buff เข้าไปเนี่ยสมมุตินะเป็นบ้านธีมราบนะ แล้วเราเดินราบ3ทับหมายความว่าไอ้ 5% นั้นนะมันบวก3ทับ มันจะกลายเป็น15ให้คิดตัวเลขแบบง่ายๆนะแต่มันไม่ใช่ ให้ผมแค่บอกตัวเลขให้มันเห็นภาพเฉยนะครับแต่มันจะไปลบนะครับสมมติว่าไปลบ พลังโจมตีพลยิง 5% มันจะไปลบแค่ทับเดียวนะครับ แต่มันได้บวกเพิ่ม3ทับไง แต่ลบแค่ทับเดียวประมาณนี้ครับวิธีการเลือกธีมบ้านนะ ทีนี้ นะครับ ทีมบ้านมีวิธีการเลือกยังไงบ้างนะครับ โดยปกติทีมบ้านมันจะเป็นระดับเนาะ ผมมาให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นระดับ นะครับอันนี้คือชั้นสูงเนาะแล้วก็ชั้นเลิศนะครับก็คือสีเขียวนะครับ สีม่วงส่วนใหญ่มันจะเป็นชั้นเลิศไปเลยเนาะแล้วก็เป็นตำนานนะครับ ตำนานผมไม่มีสักหลังนะเดี๋ยวระดับตำนานก็จะเป็นสีทองเช่นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นระดับตำนานเดี๋ยวผมขอมาดู บ้านล่าสุดนะครับก็จะเป็นระดับตำนานนะครับ อันนี้เป็นต้น ทีนี้นะครับ การเลือกนะครับนอกจากความสวยงามของตัวบ้านแล้วบ้านคุณจะยูนิคนะครับยิ่งบ้านระดับตำนานนะแจกนะครับเวลาแข่งใช่ไหมได้แค่10หลังถูกป่ะครับ แข่งกันเนี่ย ที่เขาแข่งบ้านตำนานนะได้แค่10หลังเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่10 skin หรือ10คน10 account เท่านั้นนะครับมันจะ unique มากเลยนะครับคุณจะเท่พูดง่ายๆว่าโคตรเท่นะครับที่จะมีบ้านตำนาน ที่เกิดจากการแข่งอำนาจกันอ่ะมันจะเท่เพราะว่ามันมีน้อยนะครับเหมือนกับ รถ เท่ๆที่มันมีจำนวนจำกัดแล้วคุณเป็นเจ้าของประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมนอกจากจากความสวยงามนะครับ และความหาได้มาซึ่งความยากแล้วให้ อันนั้นแล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ให้มาดู buff ภายในนะครับ ผมจะเริ่มจากชั้นเลิศ อะไรชั้นเลิศก่อนละกันนะครับ ซึ่งมันเป็นธีมบ้านเริ่มต้นอยู่แล้วที่เราจะได้มานะครับ ก็คือธีมบ้านม่วง โดยปกติมันจะบวก 5 แล้วก็ลบ 5 นะครับ มันจะ บวกให้ 1 เหล่านะครับ ต่อไปนี้ม้าราธนูผมจะเลือกเป็นเหล่านะครับ 1 เหล่านะครับ แล้วก็ไปลบอีก 1 เหล่านะครับ โดยอย่างนี้ครับ จากที่เรารู้มาใช่ไหมว่าพลังชีวิต นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ป้องกันรองลงมาแล้วพลังโจมตีไว้ให้หลังเท้า ไว้ให้หลังท้ายนะครับ เหตุผลนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะเกี่ยวกับ stat นะครับ คุณก็เข้าไปดูนะครับ หาดูในช่องนะครับ อันนี้ผมจำได้แน่นอน เพราะว่าผมเคย ทั้ง test ทั้งอธิบายไปแล้วนะครับ ก็ ให้เน้นบ้านที่ให้พลังชีวิตนะครับ แล้วไปลดพลังโจมตีนะครับ เช่นอันเนี้ยไม่ work เพราะมันเพิ่มพลังโจมตี แต่ไปลดพลังชีวิตนะครับ อันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยจะไม่ work ไม่ดีเลยนะครับ ต่อมา นี้ขนมปังขิงนะครับ เป็นบ้านที่แทบจะเรียกว่า the best ในชั้นเลิศของราบแล้วนะครับ คุณเลือกเอาแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ผมจะชอบใช้อันนี้เพราะว่าผมจำได้ ผมไม่ได้สนใจรูปลักษณ์นะครับ พลังชีวิตทหารราบนะครับ แล้วก็ไปลดพลังโจมตีพลยิง 5% นะครับ เนี่ยมันได้พลังชีวิตทหารราบ 5% นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ the best เพราะตามคือมันไปเพิ่มพลังชีวิตไง แล้วไปลดพลังโจมตีนะครับ เห็นไหม แลกกันนะครับ นี้ลองมาดู วิหารพาวิษณุครับ พลังชีวิตทหารราบ 5% พลังป้องกันทหารม้า อันนี้มันลดพลังป้องกันทหารม้าไง เพราะฉะนั้นพลังป้องกันสำคัญกว่าพลังโจมตีถูกไหม พลังป้องกันสำคัญกว่าพลังโจมตี เพราะฉะนั้นอันนี้ดีกว่า อันนี้นะครับ ผมให้ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนล่าม้าธนูใช้วิธีเหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเหมือนกัน เพราะว่า stat พลังชีวิตนะครับ เขาให้เป็นที่1อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตบ้านตำนานยุคหลังๆนะครับ มันค่อนข้างจะพิเศษนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าบวก 10% มันก็จะลบ 10% นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ บ้านเก่าๆนะ พลังชีวิตพลยิงบวก 10% พลังป้องกันทหารราบลบ 5 พลังป้องกันทหารม้าลบ 5 อันนี้คือบวก 10 แล้วลบ 5 ลบ 5 นะครับ ในความหมายตรงนี้มันคือว่าคุณได้ 10% นะครับ แล้วลบ 5 ลบ 5 ตรงนี้มันบวกกันก็คือตีว่า 10 นะครับ แต่มันแจกเรานะครับ มันมีข้อดียังไงใน stat แบบนี้นะครับ ก็คือว่าคุณบวก 10% ที่ 1 เหล่า แต่ว่าไปลบ 5 ลบ 5 ดีกว่าลบ 10 1 เหล่านะ ความคิดผมนะ คือลบ 5 มันดีกว่าลบ 10 1 เหล่า ลบ 5 2 เหล่าดีกว่าลบ 10 1 เหล่านะครับ โดยการเลือกธีมบ้านเนาะอย่างที่ผมบอกเนาะเราเดินทัพไหนมากกว่าเราใช้ธีมบ้าน แบบนั้นนะครับเช่นเดินอย่างเงี้ยต้องเดินธนูมากกว่าม้ากับธนูนะครับ เช่นเดินธนู3ทับม้า1ทับราบ1ทับอะไรประมาณนี้นะครับหรือธนู2ทับ ม้า1ทับ ราบ1ทับผสม1ทับอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้เข้าใจคอนเซ็ปต์อันนี้ก็เช่นกันเป็นระดับตำนานนะครับก็จะบวกพลังชีวิตบวก10เห็นไหมแล้วพลังชีวิต ราบลบ5พลังชีวิตพลยิงลบ5อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะได้10แล้วก็ลบ5ลบ5เป็นต้นนะครับ มาดูบ้านที่ใช้เหรียญใน KVK แรกนะครับที่ผมจำได้ก็จะมีอันนี้เนาะ ของม้าเนี่ยพลังป้องกันทหารม้านะบวก10นะครับพลังป้องกันทหารราบลบ10อย่างเงี้ยเห็นไหมมันไปเพิ่มที่ม้าบวก10แล้วไปลบที่ราบลบ10อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะมันลบเยอะไปนะครับแต่ถ้าลบ5 2ที่คือไปลบ5ที่ราบแล้วก็ไปลบ5ที่ธนูยังโอเคกว่านะ อันนี้ไปลบ10คือผมว่ามันเยอะไปนะครับ แล้วก็เช่นของธนูเหมือนกันนะพลังโจมตีอันนี้ยิ่งแย่เลยนะครับแล้วก็พลังโจมตี เนี่ยไปลบบวก10ลบ10อย่างเงี้ยในความคิดของผมนะอันนี้ในความคิดของผมนะคนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของคุณนะ อันนี้ผมแชร์บอกแต่ต้นคลิปแล้วเนาะว่าเป็นความคิดของผม อันนี้มาดูตรงนี้นะครับพลังป้องกันพลยิงนะครับ บวก10นะครับพลังป้องกันพลยิงบวก 10% แต่พลังโจมตีของกองทหารจะลบ3ลบ3เนี่ยคือลบทุกเหล่าแต่มันลบแค่3นะครับ คืออันเนี้ยก็ ส่วนตัวผมนะผมว่าค่อนข้างดีดีกว่าลบ5ลบ5อีกนะครับเพราะมันลบแค่3แต่ว่าแจกไปนะครับพอลบแค่3เนี่ยถ้าแบบคำนวณกลับอ่ะมันจะ มัน5เนาะ แต่ธนูสมมตินะสมมติคุณเดินธนู3ทับนะครับล่าม1ทับม้า1ทับนะครับธนูเนี่ยบวกกันเนี่ย นะครับ10 10 10ได้30แต้มสมมุตินะเป็นแต้มนะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะแต่ตัวเลขไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเปรียบเทียบง่ายๆเป็น30แต้มเนาะแต่มาลบ3 3 5 15เห็นไหม มันเท่าหนึ่งนะครับคือเวลาคิดอย่างเงี้ยมันเท่าหนึ่งนะครับ ความคุ้มค่ามันเท่าหนึ่งก็เลยอันบ้านหลังเนี้ยค่อนข้างจะดีมากนะครับสำหรับผมนะ เน้นย้ำนะครับสำหรับความคิดผม นะครับ มาดูแบบอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ระดับตำนานเนาะพลังป้องกันทหารราบบวก10พลังชีวิตทหารม้าพลังป้องกันพลยิง อันนี้ลบ5ลบ5นะครับ มันมีวิธีดูด้วยเปล่ากดยังไงนะดูนี่กดตรงนี้นะครับมันจะมีวิธีได้มานะครับธีมบ้านเมืองคริสต์มาสพิเศษได้จากการอีเวนต์จุด อำนาจเนี่ย ก็คือแข่งบ้านตำนานที่เขาพูดกันนะครับแข่งอำนาจนะครับในชุดอีเวนต์คริสต์มาสปี 2020 ถ้าใครอยากได้บ้านหลังเนี้ยคือไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหมมันก็จะแจกในกลุ่มเซิร์ฟนะครับที่แข่งกันนะครับได้แค่10คนเองนะครับ 10หลังนั่นเองนะครับ แล้วมันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังบ้านหลังนี้นะครับผมชอบมากนะครับในช่วงต้นเกมพลังป้องกันของกองทหารนะบวก 8% นะครับพลังโจมตี นะครับของม้าอย่างเดียวนะลบ10คือเนี้ยถ้าคนเล่นแรกๆอ่ะแล้วเล่นราบอย่างเงี้ยโอ้โหค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แล้วมัน พลังโจมตีไงบวกพลังป้องกันทหารทุกเหล่านะครับแล้วพลังโจมตีทหารม้าลบ10ลบแค่เหล่าเดียวนะครับ เรามาดูว่ามันได้จากที่ไหนนะครับธีมบ้านคริสต์มาสได้จากอีเวนต์อ๋อแข่งอำนาจเหมือนกันนะครับคริสต์มาสนะครับ2021นะครับ ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ให้มาสังเกตนะครับ ธีมบ้านใหม่ๆอ่ะมันจะพิเศษกว่าเดิมธีมบ้านเก่าอีก ตั้งแต่ยุคนี้แล้วมั้งไอ้บ้านเนี้ยผมทันยุคนี้นะครับผมทันยุคนี้ นะครับ มาดูนะครับมันได้จากปี 2022 เนาะอำนาจสูงสุดนะครับคือระดับตำนานเนี่ยส่วนใหญ่อะคือ ทุกหลังเลยมั้งได้จากการแข่งกิจแข่งอำนาจนะครับ ขอเรียกว่าแข่งบ้านตำนานนั่นเองนะครับคุณดูนะครับพลังโจมตีทหารม้าบวก 15% พลังโจมตีทหารราบลบ 5% พลังป้องกันพลยิงลบ 5% คุณได้15นะครับแต่ลบแค่5 5เห็นไหมมันจะต่างกับธีมบ้านของสมัยก่อนที่ว่าบวก 10% แล้วลบ5ลบ5นะครับคือแม่งดีกว่าเยอะอ่ะ ธีมบ้านสมัยใหม่นะครับอันนี้มามั่งครับพลังโจมตีทหารราบบวก15นะครับพลังป้องกันทหารม้าพลังโจมตีพลยิงลบอย่างละ5นะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ มาดูตรงนี้นะครับถ้าหากเป็นของทหารม้าเนาะพลังป้องกันของทหารม้าบวก15นะครับพลังป้องกันทหารราบลบ5พลังชีวิตพลยิงลบ5ฮะ เห็นไหมได้15แต่มาลบ5ลบ5นะครับแต่อย่างที่ผมบอกเนาะพลังเราอ่ะถ้าดูบ้านตำนานอ่ะให้ดู คือดูบัฟอ่ะให้เอาพลังชีวิตเป็นหลักเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ บ้านเทพๆเลยเนาะ บ้านล่าสุดเนี่ยแหละ พลังชีวิตทหารราบบวก 15% พลังโจมตีทหารม้าลบ 5% พลังป้องกันพลยิงลบ 5% ถือว่า โคตรดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันลบโจมตีนะครับแล้วลดพลังป้องกันแต่ว่าพลังชีวิตเนี่ยคือมันเป็น the best stat ไงเรามาได้15แล้วมาลบ5ลบ5อย่างเงี้ยคือบ้านหลังเนี้ยแม่งโคตรดีนะครับสำหรับราบนะ เดี๋ยวมาดูบ้านตำนานหลังอื่นบ้างนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ได้โจมตีนะครับของพลยิงแล้วก็พลังชีวิตลบพลังอย่างเงี้ย คือไม่ได้15ลบ5ลบ5ก็จริงแต่ว่ามันได้15เป็นพลังโจมตีนะครับแต่พลังชีวิต กับพลังป้องกันของอีสองเหล่าอ่ะซึ่งมันเป็น stat ที่สำคัญอ่ะมันลดลงนะครับ แต่มันดีกว่า มันดีแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันดีกว่าบ้านตำนานยุคเก่าแต่มันไม่ได้น่าใช้นะครับเท่ากับ บ้านตำนานที่ให้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้นมีตัวอย่างอีกไหมนะครับเดี๋ยว อันนี้เป็นบ้านราบนะครับพลังป้องกันทหารราบบวก 15% พลังโจมตีทหารม้านะครับเราพลังป้องกันพลยิงลบอย่างละ5นะครับ คือคิดว่าเดี๋ยวมันจะออกมาคล้ายๆบ้านหลังเนี้ยที่เป็น The Best ตอนนี้นะครับ คือบ้านล่าสุดอ่ะก็คือบ้านหลังนี้เนาะบ้านราบล่าสุดนะครับน่าจะออกมาแนวๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นพลังชีวิตนะครับบวก 15% และพลังโจมตี นะครับสมมติว่าบ้านม้ารอบหน้านะพลังชีวิต ทหารม้าบวก 15% พลังโจมตีทหารราบลบ 5% พลังโจมตีพลยิงลบ 5% นะผมว่าแม่งคง the best อะนะตอนนั้นนะคงแข่งกันยับอะ คงแข่งกันแบบ น่าจะแข่งกันดุอยู่นะครับ ก็สำหรับธีมบ้านนะผมว่า ถ้าคุณฟังแต่ต้นนะคุณฟัง ความคิดนะครับจะการแชร์ความคิดของผมเนี่ยที่ผมแชร์ลงไปคุณน่าจะ เข้าใจนะครับทำไมเราต้องเลือกธีมบ้านนะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่ว่าคุณอยากจะได้บ้านเราจะได้ใช่ไหมเพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่มีบ้านตำนานสักหลังเลยนะเพราะว่าผมไม่มีปัญญานะครับ ยังไม่มีสักหลังเลยนะครับเนี่ยคุณดูได้เลยไม่มีบ้านตำนานสักหลังเลยนะครับไม่มีปัญญานะครับ แค่นั้นเองนะครับถ้าจะมีปัญญาก็คือเก็บเหรียญใน KVK แล้วก็แลกบ้านนะครับซึ่ง อย่างที่ผมน่าจะทำไปบ้านก่อนใช่ไหม บ้านนี้เนาะ บ้านลาบนะครับ ซึ่งใช้เหรียญ เหรียญของ KVK นะครับเหรียญวิจัยของ KVK แลกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังป้องกันทหารราบบวก10พลังโจมตีม้าลบ5พลังโจมตีพลยิงลบ5เห็นไหมอันนี้ก็ stat ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านไอ้ตำนานที่ใช้ จุดสูงสุดของอำนาจอะแข่งอำนาจอะ มันจะเป็นบวก15แล้วไงตอนเนี้ยเนาะแต่อันนี้ลบ5ลบ5มันจะดีกว่านะครับ แต่ปัญญาผมคงมีแค่นี้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะแลกบ้านหลังนี้อยู่นะ ส่วนถ้าใครจะแข่งบ้านตำนานนะครับก็โดยประมาณเนาะ ก็จะทำไปคะแนนไปที่ 35M โดยประมาณนะครับก็จะน่าจะได้แล้วติดท็อป 10 นะครับ เร่งที่ใช้ก็ประมาณ10ปีนะครับแล้วก็ทรัพยากรมหาศาลซึ่งผมเคย สอนใช้เครื่องคำนวณ ROK นะครับเคยทำคลิปไปแล้ว คุณก็หาดูในช่องผมนี่แหละนะฮะแต่มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะชนะนะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ที่โหดหรือไม่โหดนะครับบางเซิร์ฟเนี่ยมันดันไปที่80เลยนะ ไอพวกที่มีพลังเป็น 100M อ่ะมันจะดันไปที่80หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่มาตรฐานเลย35นะครับ30 35 40มันจะอยู่ราวๆนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าจากที่ผมเห็นมาเนี่ยก็คือ 35M อ่ะจะได้บ้านตำนานแล้วนะครับ ก็เร่งอยู่ราวๆ10ปีอ่ะชัวร์ๆนะครับ10ปีนะครับ แล้วก็ทรัพยากรมหาศาลนะ สำหรับวันนี้ผมก็แชร์แค่นี้นะครับ ผมอยากให้ผมไม่ได้บอกว่าบ้านหลังไหนดีไม่ดีนะครับ ผมอยากให้ เข้าใจนะครับ เข้าใจคือเข้าใจความคิดของผมว่าผมคิดยังไงเกี่ยวกับธีมบ้านนะครับ แล้วทำไมเขาถึงต้อง เลือกธีมบ้าน แล้วทำไมเขาถึงแข่งนะครับทำไมเขาถึงต้องดองเร่งนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใครเป็นตาสีตาสาแล้วก็อยู่ดีๆเฮ้ยผมอยากได้ธีมบ้านตำนานแล้วคุณจะได้นะครับ คนเป็นพันนะครับ แข่งกันได้10หลังนะครับ แล้วคุณจะได้ยังไงนะครับ ถ้าคุณไม่ได้แบบเตรียมตัวมา เตรียมพร้อมมา ดีจริง ๆ นะครับ ขนาดผมนะครับ เล่นมา โอ้หลายปีผมจำไม่ได้นะครับ ผมยังแข่งไม่ได้เลยนะครับ ความพร้อมผมไม่มีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปถัดไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ